เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของท่านผู้บริหารของเรา ใครไม่เคยได้ยินบ้างคะ อยากได้ยินไหมคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้สองอีกสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านวันนี้ตื่นเต้นมากเลย เรียกว่าดีใจมากเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอพบปะตัวแทนนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของตรุษจีนอยู่ก็อยากมาอวยพรสมาชิกทุกท่านนะคะให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความสุขทุกวัน แล้วก็สำเร็จสมหวังกับสิ่งที่ตั้งเป้าหมาย เฮียศรีกรุงเนี่ยถึงไม่ได้มาก็ฝาก ขอบคุณตัวแทนทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศรีกรุงโบรกเกอร์เติบโตมาได้ทุกวันนี้และเราก็จะนำส่งให้ตัวแทนทุกท่าน เติบโตไปพร้อมกับเรา ขอเพียงให้ทุกท่านมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันและอดทนแล้วเราก็จะสำเร็จไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันนะคะ
ขอกราบขอบพระคุณ ซออีกครั้งหนึ่งที่ได้กรุณา มาเป็นเกียรติให้กับพวกเราในวันนี้นะครับครับ
มากเลยค่ะ
คนมากันเยอะมากนะครับ วันนี้คนล้นห้องนะครับ
ทั่วประเทศของไทยครับเราจะได้พบปะได้เจอได้เจอกันและได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
โหวันนี้ท่านประธาน บี เจ ที รุ่นปัจจุบันนะครับเฮียคุณครับทีมงานมาเยอะมากเลยเฮียคุณอยากจะให้ทีมงานเป็นยังไงครับในวันนี้ครับ
สิ่งที่ตั้งใจไว้คืออยากให้ทุกคนที่มางานนี้ได้เห็นวันนี้เนาะศรีกรุงก้าวไปปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเกือบพันล้านบาท
สำคัญยังไงครับทำไมต้องมาครับ
บรรยากาศแบบนี้เนาะอยู่ที่บ้านเราก็หาไม่ได้ดูจากไลฟ์แบบนี้นะ ก็สู้มาจริงไม่ได้เนาะมาสัมผัสคนสำเร็จเป็นๆเขามาถ่ายทอดกันแบบถึงเนื้อถึงตัวตามองตานี่โกหกไม่ได้นะ นะแต่ถ้าเราอยู่ในโลกออนไลน์นะไม่สามารถสัมผัสได้แบบนี้
ที่ที่มานี้พาทีมมานี้คุณนุชตั้งเป้าหมายยังไงครับ
ก็คือให้ทีมได้มาเรียนรู้แล้วก็ให้มารู้จักสาขานะคะเวลาทำงานเราก็จะได้ รู้วิธีการทำงานว่าเมื่อเราเข้ามาเป็นสมาชิกศรีกรุงแล้วเราจะมีวิธีการทำงานอย่างไรนะคะ
วันนี้นะเป็นการสัมมนาสัญจร
ครับ
เรามาสร้างสัมพันธภาพนะฮะระหว่างพี่น้องเราเรามาส่งต่อความสำเร็จให้กับพี่น้องเรา
ครับ
พี่น้องเราจะได้พบกับท่านผู้นำครับจะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะฮะประสบการณ์เราได้มารู้จักสาขาซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเราที่อยู่ในพื้นที่จะได้มีการประสานงานกันนะฮะ
รู้สึกยังไงครับที่มาในวันนี้ครับ
ดีใจมากนะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะแล้วก็รู้มาว่าทีมนี้ เด็ดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าขยายก็เก่งขายก็เก่งนะคะที่สำคัญนะคะผู้นำทุกท่านนะคะเก่งทุกคนเลยแค่ทำตามผู้นำคุณก็สามารถสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
เดินทางมาจากไหนนะพี่
จากสุพรรณบุรีครับอู่ทอง
ทำไมมาร่วมงานครั้งนี้ครับพี่
อยากได้รับความรู้ใหม่ๆคืออยากจะมีส่วนร่วมครับ
โอ้โห ผู้จัดการสมรสสนเจอผู้จัดการอีสานใต้ แห่งทีมเรือจ้างนะครับกี่ท่านครับ
ทีมงานสี่สิบกว่าคนครับวันนี้
อู้อันนี้เป็นเคล็ดลับแห่งการเติบโตไหมครับ
ใช่เลยครับนะครับถ้าอยากสำเร็จต้องพาทีมงานเข้าสัมมนาครับถ้าเราสามารถพาคนเข้างานสัมมนาได้งานสัมมนาจะเป็นงานหนึ่งซึ่งหลอมให้คนอยากทำอยากสำเร็จคือเขาจะเห็นตัวอย่างของคนที่อยู่ในห้องใช่ไหมครับเราพาเขามาเห็นโอกาสแล้วถ้าเขาอยากทำเขาจะดึงศักยภาพตัวเองออกมาทำนะเต็มที่เลย
คุณน้องทำไมมามีลูกน้อยด้วยอ่ะ
น้องมาด้วยค่ะ
อุ้ยมันลำบากนะคนน้องแต่ทำไมมา
ต้องมาค่ะถ้าถ้าเราไม่มาเราก็จะไม่ได้เห็นประสบการณ์จริงๆเนาะไปฟังเรื่องเล่าไม่เหมือนมาเองค่ะอยากสำเร็จเหมือนเขาเราต้องไปสัมมนาค่ะ
เชื่อว่าวันนี้ทั้งวันนะครับตลอดวิชาการเอ่ยนะครับสายสัมพันธ์เอ่ยนะครับกับสมาชิกเราที่เหนียวแน่นขนาดนี้นะครับจะทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ไปต่อยอดในธุรกิจได้อย่างยั่งยืนในศรีกรุงครับ
ขอบคุณประธานรุ่นที่ห้านะครับท่านว่าที่ร้อยตรีอาจารย์สรชัดบัณฑิตวิทิเดชและท่านศักดาสุสาครที่มอบ ความไว้วางใจให้กับผมกับท่านณัฐวุฒิโยธาตีซึ่งมาเป็นแม่งานในการจัดงานแล้ววันนี้เต็มเลยครับผมและบรรยากาศนะคือทุกคนนะแววตาทุกคนนะมีความสุขสิ่งที่ท่านได้นอกจากที่ท่านจะได้ความรู้เรายังได้เทคนิคใหม่ๆให้เราไปปรับปรุงประยุกต์ใช้เพื่อไปต่อยอดในงานของเรา
ศรีกรุง